สุดยอดไปเลยนะเพื่อน ลุยกันเลย มันมาแล้วทุกคน ยิงมาเลย เฮ้ย ไอ้ส้วมอวกาศนี่ ไปคุยกับลาบูมัวนะ ว้า เฮ้ย เอ๊ะ โอ้ย เออ บ้า เฮ้ย เออ โอ้ย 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 เจ็บ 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 โอ้ย นี่แน่ เอาไปกินซะไอ้พวกส้วมนี่ เฮ้ย ขอบใจนะที่มาช่วยฉัน เออ นี่มันรูปภาพอะไรกัน อย่าบอกนะว่าเจ้านั่นคือเจ้านี่ในภาพนี้ เออ อะไรวะ โอ้ย เฮ้ย แกคิดจะมาฆ่าฉันเหรอ ดีเจ
เดี๋ยวฉันจะมีแค่เปิดเพลงนะ
มาดิ แค่เปิดเพลงจะไปสู้อะไรได้วะ
มาดิ แค่ขึ้นเสียงก็สามารถสู้ได้นะ
เออ อ้าว โอ้ย ว้า อะไรวะ เฮ้ย โอ้ย ว่ะ เฮ้ย เอาไปกินซะ เฮ้ย แกต้องตายไปซะ เอาไปกินแล้วซะเลย ไปเถอะบ้า เอ้ย ขอโทษนะที่มาช้า ไม่เป็นไรเพื่อน เฮ้ย เออ ใครนะ เอ้ย ดูมันมาแค่คนเดียวอ่ะ แล้วไปรุมพวกเราได้ไงวะ อ้า เจ็บ เฮ้ย นี่นะ อ้า โอ้ย อ้า เฮ้ย มาเลยแก มากันเยอะจริงๆ เฮ้ย โอ้ ใครนั่น โอ้ ของใครวะ พวกฉันเอง พวกฉันมากันแล้วล่ะ
ยิงมาเลยพวกเรา อุ้ย นี่นะ
เออ อะไรวะ อุ้ย อะไรวะเนี่ย เอ้ย
ฉันเองล่ะ ตายไปซะเจ้าส้วม
เออ อุ้ย เออ อะไรวะเนี่ย อ้า โอ้ย อุ้ย อะไร เขาบอกช้อนนะเพื่อน ไม่เป็นไร โคตรเจ๋ง
เอาล่ะ ขอโทษนะที่มาช้า จับมือฉันสิ
นี่ นี่ เคที่
มาเป็นหนึ่งเดียวกัน
เออ ขอบใจนะครับเราแม่น เยี่ยมไปเลย